เมนูสด เมนูดิบ เมนูฮิต มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน เมนูใดที่อันตรายต่อสุขภาพ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ปัจจุบันเราตามจากโซเชียลเราก็จะพบว่าคนไทยเราเนี่ยมีการรับประทานอาหารที่มีความแตกต่างจากในอดีตมาก ก็อาจจะมีแนวคิดในแง่ของการบริโภคที่อาจจะเห็นมาจากต่างประเทศนะครับ แต่บางอันก็เป็นอาหารตามวัฒนธรรมไทยเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เชื้อที่พบในเนื้อดิบคืออะไรครับ
ก็จะมีพวกพยาธินะครับ เราพบว่ามีพยาธิอนิสคิสพยาธิตัวหนึ่งที่มันติดอยู่ในพวกอาหารทะเลนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อพวกสัตว์ใหญ่ก็จะมีพยาธิตัวตืด แล้วก็มีพวกพยาธิอื่นๆที่มีหลายชนิดมากที่มันสามารถจะปนเปื้อนมาได้ ยังไม่รวมพวกเชื้อต่างๆ ปนเปื้อนอันดับแรกคือเกี่ยวกับพวกเรื่องเชื้ออหิวา พวกวิบริโอทั้งหลาย
อาจารย์ยกตัวอย่างอาหารไทยที่เป็นอาหารดิบ นั่นก็คือซอยจุ
ซอยจุ๊เนี่ยมันเป็นอาหารพื้นเมืองของทางด้านอีสานนะครับที่เขาใช้เนื้อวัวดิบๆหรือเครื่องในวัวเนี่ยก็ใส่พวกดีพวกอะไรแล้วก็ปรุงแล้วก็กินดิบๆซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามองว่ามันน่าจะมีความเสี่ยงสูงนะครับในแง่ของการที่จะเกิดติดพวกเชื้อต่างๆหรือพยาธิต่างๆที่อยู่ในเนื้อต่างๆเหล่านี้นะ
ซึ่งการกินเนื้อดิบอย่างซอยจุมีความเสี่ยงที่จะได้รับสิ่งปนเปื้อน
โดยเฉพาะที่เราพูดถึงเนี่ยมันอาจจะปนเปื้อนพวกพยาธิเพราะว่าอย่างในเนื้อวัวนี่ก็มีพยาธิตัวตืดตัวหนึ่งที่สามารถจะติดสู่คนได้ทำให้เกิดพยาธิตัวตืดในลำไส้ของคนได้โดยเฉพาะในหลายๆจังหวัดของประเทศไทยก็ยังมีรายงานของพยาธิพวกนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความรู้นะครับว่ากลไกต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการนำเข้าพยาธิเข้าสู่ร่างกายของคนเรา
อีกหนึ่งตัวอย่างที่พบเห็นอย่างแพร่หลายในตอนนี้ นั่นก็คือหมึกช็อต
หมึกช็อตที่เขาใช้ปลาหมึกเป็นๆเลยมาจิ้มซอสแล้วก็กินทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีสภาพที่เคลื่อนไหวได้แล้วก็จับยัดใส่ปากเลยอันนี้เกิดจากวิธีการกินโดยตรงนะครับอันนี้ก็ไม่ควรจะกินอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความสุขในแง่ของการกินอยู่แล้ว
และความเสี่ยงหรืออันตรายที่เกิดจากการกินหมึกช็อตคืออะไรครับ
เราพบว่ามีกรณีของการเกิด obstruct ก็คือการอุดตันมาแล้วเพราะว่าคือเวลากินเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องดิ้นรนเพราะว่าเขารู้ว่าก็ถูกกินเพราะอย่าลืมว่าหมึกสดเนี่ยเขามีหนวดเพราะหนวดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถจะเคลื่อนไหวได้ดีเพราะฉะนั้นการที่เขาไปเกาะที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการอุดตันในช่องอาหารหรือในช่องปากก็ได้นะอันนี้เฉพาะวิธีการกินนะยังไม่รวมถึงเรื่องเชื้อเรื่องอะไรที่มันมีโอกาสที่จะปนเปื้อนเข้าไปได้ง่ายเลย
นอกจากนี้ยังมีกุ้งดิบแช่น้ำปลา เมนูอาหารที่หลายคนชอบกิน
กุ้งน้ำปลาเนี่ยกินเหมือนพวกเกาหลีเกาหลีก็กินพวกกุ้งแช่น้ำปลาจิ้มซอสอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นกุ้งดิบนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงของการติดพวกเชื้ออย่างเช่นเชื้อ อหิวาพวกวิบริโอทั้งหลายซึ่งมันมีโอกาสที่จะปนเปื้อนมาได้น้ำปลาเนี่ยไม่ได้ฆ่าเชื้อได้โดยตรงนะใครที่กินของดิบของสดโดยไม่ผ่านการปรุงใช้ความร้อนนะครับมันก็มีโอกาสเกิดความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้ได้ครับ
สำหรับเนื้อปลาดิบต่างๆก็มีความอันตรายเช่นกัน
ปลาเนี่ยเราพบว่ามันมีพยาธิหลายตัวพบว่ามีพวกพยาธิใบไม้ในตับเพราะฉะนั้นการกินพวกปลาน้ำจืดดิบๆเนี่ยอันตรายแล้วก็จะมีในส่วนของวิบริโอพาราโมเฮโมไลติคัสเนี่ยที่มีโอกาสติดได้นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของความเป็นพิษอื่นๆได้นะครับอย่างเช่นสารตกค้างอะไรพวกนี้ก็มี
แต่ก็ต้องแยกระหว่างปลาทะเลและปลาน้ำจืด
ถ้าเป็นปลาทะเลเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงต่ำกว่านะครับเพราะว่าพวกโรคพยาธิในปลาต่างๆอันนี้มีน้อยนะครับไม่มากเท่าไหร่ปลาน้ำจืดเนี่ยมีความอันตรายมากกว่าเพราะฉะนั้นแซลมอนก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ถ้าเรามาจากฟาร์มที่มาตรฐานก็มีโอกาสปนเปื้อนน้อยกว่าแต่บางครั้งเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เอาแซลมอนก็เอาปลาที่คล้ายๆมาให้เรากินเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวัง
การกินของดิบอาจทำให้เกิดอาการผิดปกติต่างๆได้ ดังนั้นอาจารย์จึงแนะนำให้สังเกตอาการ
การกินพวกอาหารสุกดิบๆมีความเสี่ยงในแง่ของการได้รับเชื้อปนเปื้อนเนี่ยถ้าเป็นพวกแบคทีเรียเนี่ยจะไวนะครับภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีอาการละจะมีท้องเสียรุนแรงมีไข้ถ่ายไม่หยุดอะไรพวกนี้นะครับสำหรับพวกพยาธิเนี่ยจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าพยาธิเนี่ยมันจะต้องอาศัยวงจรชีวิตเพราะนั้นอาจจะเป็นเดือนนะครับกว่าจะมีอาการที่ชัดเจนเพราะนั้นเนี่ยหมอจะถามอย่างเดียวว่าประวัติการกินอาหารเป็นยังไงถ้ารู้ว่าชอบกินแบบลักษณะนิสัยชอบกินอาหารก็ดิบสุกเนี่ยเขาก็จะมุ่งไปทางการตรวจหาพยาธิได้โดยตรง
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นอย่าละเลยความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ทุกคนอย่าลืมตรวจสอบข้อมูลนะคะ ก่อนที่จะแชร์ค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม